สวัสดีค่ะย่ามานะมาสิสะดินเด้อสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ย่าอัน โอ้ยเฮ็ดกล้องหน้า ยังไงล่ะ สิสะดินกองนี่ค่ะ ลงมาใส่ไอ้ข้างเฮือนย่านี่ค่ะ ส่วนปู่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกนี่สิเอามาใส่อัน ข้างเฮือนย่าหม่องนี่ค่ะนี่หม่องน้ำมันไหลเข้าในเฮือนเนาะ ให้ลูกเขาอัน โถมหม่องข้างเฮือน ข้างเฮือนหม่องนั่นค่ะ สิเทสิเทสิเอาปูนเทอัดไว้เพราะว่าน้ำมันไหลลงจากหม่องนี่ลงไปหงนั่นแล้วก็ซึมเข้าไปข้างในแม่ค่ะ เลยสิแก้ไขหม่องนี้ ก็คือสิเอาดินมาลงให้มันเต็มให้มัน ให้มันสูงหม่องนี้ก็ให้น้ำมันไหลไปข้างหัวนะคะ ย่าก็สิสะคอยสะซอยลูกนี่ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ คำสิให้รถเขามาดันมันก็พอกระเทินเนาะค่ะเนาะด้ามกองนี่กองหนึงก็ลูกก็สิเฮ็ดแล้วแล้วล่ะค่ะนี่ อยากวินหัวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้อันเฮ็ดหน้าไอ้ หน้ากล้องจักเที่ยเพิ่งเฮ็ด เพิ่งเฮ็ดเป็นมือ ที่สองเนาะตอนครูแมวเหมียวมาก็มือแรกเนาะ ที่เห็นหน้าย่า คอยเคลียร์มันบ่มีคนจับให้เนาะค่ะเนาะ น้องปาล์มก็บ่มาจับให้ เด้ ส่วนพ่อปอเพิ่นก็ เฮ็ดแล้วล่ะค่ะเพิ่นก็อันนั้นเพิ่นหยุดเพิ่นเซาเมื่อย เพิ่นก็เลยไปยากเบ็ดเผือกต่ออีกค่ะเพิ่นก็บ่อยากเคิกเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเสียนี่ น้องปามานี่ มาจับกล้องให้แหน่ มาซะก่อน ย่าก็สิค่อยเคลียร์ไปนี่ล่ะค่ะกับลูก เฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อย ฮ้อนก็สิเซาเมื่อยก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะ บ่อยากจ้างเนาะพอเฮ็ดได้นิดๆหน่อยๆก็เอา มา อี เบิ่งหน้ากล้องนี่ไหมล่ะ
อ๋อไปอาบน้ำ
สวัสดีค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งเหลือเหลือตายตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งไปน้องปลามาเนี่ย เบิ่งน้องปลาเพิ่นอาบน้ำให้ <laughs> อาบน้ำให้แล้วจุกเขาให้ <laughs> น้องน้ำแข็งสองตัวน่ะตายแล้วลูกซาเขียว น้องปาล์มเพิ่นอาบให้ หน้าน้องปาล์มกับหน้าน้ำแข็งคือกันบ่คะ <laughs>
มาเคลียร์กินในจริง
ยังบ่สุกเดี๋ยวเพิ่งออกกล้องอยู่เพราะที่ว่ารักมาเขียบเพิ่น <laughs> มาเขียบข้างบ้านค่ะน้องปาล์มเว้าเล่น เป็นจังไดทักทาย ทักทายแม่แม่พ่อพ่อเนี่ย สวัสดีค่ะ หนูน้องปาล์ม บ่ค่อยออกกล้องออกสื่อปานใดค่ะเพิ่นก็อยากอายเนาะต่อไปเพิ่นก็สิอยากก็สิให้ออกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวว่าสิเพิ่นจับกล้องอะเบิ่งให้ย่าสะดิน แต่เป็นหยังคือบ่ให้น้องปาล์มสะ ก็บ่ให้สะดอกค่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วแนวเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะเวียกเรือนก็แต่งเวียกเรือนให้เพิ่นคือซักผ้าให้ย่า ปัดกวาดน้ำเรือนน้ำซานก็ สิมีอัน อ่าวเพิ่นแหน่กับเพิ่นแหน่จังซี่นะคะ ส่วนมากก็สิมีแต่อ่าวหั่นล่ะค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วคนอยากอายกองย่าก็อยากอายคือกันอยู่เด้ค่ะต่อไปต่อไปก็สิ มันก็สิค่อยเว้าค่อยปากนำเนาะค่ะเนาะก็สิอายก็สิเซาอยากอายล่ะค่ะบัดทีนี้ สะดินก่อนเด้อค่ะเด้อ จักสิไปถ่ายหยังให้ พี่น้องเบิ่งเนาะ อืมก็ค่อยอันสะไปนี่ล่ะค่ะซ้ำเจ้าของเฮ็ดได้นี่ล่ะ อยากเฮ็ดเนาะค่ะจังใดล่ะคนเคยเฮ็ดเวียกก็อยากเฮ็ด แต่ก็บ่เคยเฮ็ดเวียกถ่ายผู้ใดเบิ่งจักเทื่อนี่เทื่อแรกล่ะค่ะ เทื่อแรกเลยถ่ายเบิ่งให้เบิ่ง เบิ่งจัก เท่าใดแล้วเบิ่งเอาแว่นตาก่อนเด้อค่ะเด้อต้องเบิ่ง นาทีมันก่อนก็บ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็นหุ่ง ต่ออีกเที่ยวหน้าเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ ซอกหม้องนี้ล่ะค่ะที่น้ำ ที่น้ำมันไหลเข้าข้างรั้วมาก็มาหงหม้องนี้แล้วก็ซึมเข้าในข้างเรือนเนาะค่ะเนาะ คือสิแก้ไขหม้องนี้ล่ะค่ะ สิเอาดินลงลงทุบๆก็คือสิเอาปูนเอาปูนมาเทเนาะค่ะเนาะเทให้เพิ่นเบี่ยงลงไปพุ่นล่ะ ก็ยังบ่แล้วง่ายดอกค่ะ สิเอาดินเข้าใส่มันไอ้ให้มันสูงสูงทั้งพี่ค่ะให้มันเบียให้มันค่อยไปทั้งปูนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็สิเท เทแล้วก็ ไอ้ เลาะข้างหัวมันนี่ก็ สิสะดินตัวพุ่นเนาะค่ะเนาะลงมาอัด อัดอัดมาเป็นคู่คันนาเลยค่ะสิบ่ให้มันไหลลงมานี่ค่ะ คือมันสิไหลลงมานี่แหละค่ะดินนะโอ้น้ำนะ อยากวินหัวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อตั้งกล้อง ตั้งขากล้องค่ะ นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ